สวัสดีค่ะ โอ้ยยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ Paowaly นะจ๊ะ ตอนนี้วันนี้จะมาอัปเดตนะคะ เราผ่าตัดกระเพาะอาหาร นะคะ ครบตอนนี้ 6 เดือนกว่าแล้วนะคะทุกคน เปาใส่เสื้อตัวเดิมนะ ทุกคนจำได้ไหม ในคลิปEP ที่ 1 ที่เปาไปผ่าตัด เปาก็ใส่เสื้อตัวนี้ แล้ววันนี้เปาก็ยังใส่เสื้อตัวนี้เหมือนเดิม แต่ทุกคนจะเห็นไหมคะว่า เสื้อมันแบบ มันตัวเล็กลงนะคะ ทุกคนเห็นปะ นะ หน้าเปาก็เล็กลง และตัวเปาก็เล็กลงแล้วค่ะทุกคน ส่วนรูป before after เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดต
Okay.
ตอนนี้ก็อยากจะมาพูดคุยกับทุกคนนะคะ เปาผ่าตัดกระเพาะอาหารที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 6 เดือนแล้ว เปาผ่าตัดเมื่อเดือนมิถุนายนนะคะ ปีนี้เนาะ ผ่าตัดแบบนอกเวลานะคะ สิทธิ์บัตรทองนะคะ ตอนนี้ ผ่านไปทั้งหมด 6 เดือนกับอีก 1 อาทิตย์นะคะ น้ำหนักเปาลงมาทั้งหมดเท่าไหร่ ให้ทายก่อน ให้ทายก่อน ขนาดนี้ลงไปเท่าไหร่ <laughs> น้ำหนักเปานะคะ ลงไปทั้งสิ้น 30 กิโลค่ะ โดยที่ไม่ได้ออกกำลังกาย บอกก่อนนะคะว่าเปาไม่ได้ออกกำลังกายเลย ตลอด 6 เดือนที่ผ่านมาซึ่งมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ่ะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ เพราะจริงๆแล้วคุณหมอเองบอกว่าคุณจะต้องออกกำลังกายตั้งแต่แบบ 2 อาทิตย์แรกหลังการผ่าตัดแต่เปาไม่ออกเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเปาขยันเรื่องออกกำลังกายเปาก็คงไม่ไปผ่าตัดกระเพาะนะคะ ซึ่งเปาคิดว่าคนอ้วนหลายคนก็อาจจะมีความคิดนี้นะคะ ไม่ได้ว่าทุกคนนะ แค่บางคนเท่านั้น และเปาเองก็เป็นหนึ่งในนั้น เปาไม่ชอบออกกำลังกายนะคะ ตอนนี้ผ่าตัดมา 6 เดือนแล้วนะคะ ก็จะมาอัปเดตกันเนาะ โอเคช่วง 1 เดือนแรกนะคะ เราจะต้องกินอาหารตามใบโบชัวที่คุณหมอให้มานะคะ ในช่วง 14 วันแรกก็อาจจะต้องกินเป็นพวกแบบของเหลวๆ น้ำๆแฉะๆไปก่อนนะคะ หลังจาก 14 วันก็เริ่มกินแบบเป็นชงเป็นชิ้นเป็นอันได้แบบนิดหน่อยแบบบางๆเบาๆนะคะ แต่พอครบ 1 เดือนแล้วอ่ะในนั้นอ่ะก็บอกว่าเราค่อนข้างกินจะกินได้ตามปกติแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะกินอะไรเราจะต้องคิดต้องคำนึงนะคะ แต่เปาบอกเลยนะคะ ว่าตั้งแต่ผ่าตัดวันแรกจนถึงวันนี้ เปายังคงคำนึงถึงหลักการหนึ่งอยู่เสมอนั่นก็คือ งดของหวาน งดของมันนะคะ ทุกคนนี่คือหลักการสำคัญเลย จนตอนนี้ค่ะทุกคน 6 เดือนแล้ว เปากินของหวานมากๆ ของมันมากๆ จะรู้สึกแย่มากทุกคนมันกลายเป็นว่าเรารู้แย่รู้สึกแบบขยะแขยงกับของที่มันจัดๆกับของที่หวานจัดๆไปเลยอะทุกคนอย่างสมมตินมสดเต้าหู้ใช่ไหมคะน้ำเต้าหู้เนี่ยพอกินได้นะคะ แต่ให้กินเยอะๆกินหมดเลยกินไม่ไหวค่ะมันหวานมาก แล้วยิ่งนมสดที่เขาขายกับเต้าหู้อะค่ะทุกคนตัวนั้นนะปอบอกเลยปอกินไม่ได้นะคะเปาเพิ่งกินไปเมื่อประมาณอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ก่อนนะคะทุกคนแฟนซื้อมาเนาะนมสดนะคะเราก็คืออยากลองชิมดูว่ามันจะเป็นยังไงใช่ไหมเปาก็จิบเลยค่ะจิบ จิบไปแป๊บเดียวคือกินไม่ได้ค่ะทุกคนเพราะว่าในใจเราอะคือมันหวานนะทุกคนมันหวานมากแล้วก็อีกใจหนึ่งคือเรารู้สึกผิดที่เราจะกินเพราะว่าเราผ่าตัดมามันไม่ใช่ถูกๆนะคะทุกคนมันแพงปอเราก็จะบอกว่าหลังจากที่เดี๋ยวเราไปต่อตรงที่ผ่าตัดได้1เดือนนะคะผ่าตัดได้1เดือนก็คือแบบกินข้าวนะคะมื้อละ1ช้อนตักเนื้อใส่ข้าวแล้วก็กิน1ช้อนเคี้ยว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 เราต้องเคี้ยวนานกว่าคนปกตินะคะอันนี้หมอเขาแนะนำมาประมาณนี้ก็กลืนลงท้องไปปุ๊บ จุกแล้วค่ะจุกแล้วนะกินไม่ได้แล้วนะอิ่มลุกขึ้นเดินกลับเข้าห้องจ้ะได้แค่นั้นจริงๆนะคะกินได้แค่นั้นจริงๆแล้วสิ่งที่เป่ามองว่ามันคือสิ่งที่ทรมานที่สุดหรอที่มันส่งผลกับชีวิตเราพอสมควรนะคะนั่นก็คือการดื่มน้ำค่ะทุกคนทุกคนน่าจะเห็นตั้งแต่คลิป EP ที่1แล้วนะคะว่าพอกระเพาะเราเล็กลงมันทำให้เราทานน้ำได้น้อยลงค่ะซึ่งมันก็ยังส่งผลมาจนถึงตอนนี้6เดือนแล้วก็ยังมีปัญหาเรื่องการกินน้ำอยู่นะคะทุกคนก็คือว่าผ่าตัดเดือนแรกอะทุกคนเปาร่างกายคือทานน้ำได้น้อยมากค่ะเราต้องฝืนร่างกายอะเพื่อที่แบบ เราต้องจิบน้ำอยู่ตลอดเวลาจิบน้ำทุก10นาทีทุก5นาทีเพื่อให้ร่างกายได้แบบเพื่อให้ร่างกายได้น้ำอ่ะทุกคนเพราะว่าเราขาดน้ำอ่ะหนักมากเลยนะคะทุกคนคือการกินน้ำเนี่ยเปาถือว่าเป็นสิ่งสำคัญกับร่างกายเมื่อก่อนเราไม่ได้ใส่ใจนะคะเรื่องการกินน้ำแต่พอเราผ่าตัดแล้วกระเพาะเรามันน้อยอาหารกินได้น้อยน้ำก็กินได้น้อยมันทรมานมากทุกคนน้ำกินได้น้อยกินได้น้อยแต่ไม่ได้หมายความว่ากินไม่ได้นะคะทุกคนคือต้องจิบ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 เรื่อยๆอะค่ะทุกคนแล้วก็ถ้าหากว่าเรานะคะกินอาหารเยอะกว่าที่กระเพาะเรารับได้เราจะมีอาการแบบนี้ค่ะเนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นคลิปให้ดูนี่เลยค่ะอาการก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะเราจะสะอึกสะอึกสะอึกแบบตลอดเลยนะคะหรือบางทีอาจจะอ้วกออกมาเลยก็ได้นะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเราจะต้องกินให้ดีกินให้พอเหมาะนะคะแล้วก็ ข้าวเหนียวนะคะคุณหมอสั่งห้ามเด็ดขาดเลยนะคะจนกระทั่งตอนนี้ค่ะ6เดือนแล้วเปาก็ไม่ได้กินข้าวเหนียวเลยมีอยู่ครั้งหนึ่งตอนครบประมาณ3เดือนนะคะ ที่บ้านซื้อส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่างอะไรอย่างเงี้ยมาแล้วเปาเผลอกินค่ะทุกคนกินไปประมาณ2คำมั้งทุกคนอ้วกเลยค่ะคืออ้วกออกอ้วกออกเลยมันเหมือนกับมันเหนียวในมวลของข้าวเหนียวอ่ะมันเหนียวมันแข็งอะค่ะทุกคนแล้วแบบพอกินเข้าไปแล้วปออ้วกเลยค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้6เดือนก็ยังไม่กินข้าวเหนียวค่ะทุกคนข้าวเหนียวคือไม่แตะเลยนะคะส่วนของหวานปอบอกเลยนะคะก็อย่างที่แจ้งไปก็คือไม่พยายามกินให้น้อยกินให้น้อยแบบที่สุดของมันมีบ้างเพราะกับข้าวมันก็ต้องใช้น้ำมันทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็การกินน้ำนะคะมาต่อเรื่องการกินน้ำต่อเปาจะมีคลิปให้ดูนะคะทุกคนว่าถ้าหากเรากินน้ำแบบจับกรอกปากอะค่ะทุกคนมันจะเป็นยังไงเมื่อกระเพาะเต็มเราจะทำยังไงกับมันเดี๋ยวเปามีคลิปให้ดูดูตรงนี้เลยก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคนมันคือเข้าใจไหมว่ากระเพาะมันเต็มบางครั้งการกินอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยใดต่างๆการที่เรากินเข้าไปพอเรากินเสร็จแล้วเราจะต้องเหมือนกับเราต้องรอค่ะให้อาหารจากในกระเพาะมันเคลื่อนย้ายไปในส่วนของลำไส้ เราถึงจะสามารถที่จะรับประทานสิ่งต่อไปเข้ามาใหม่ได้อะค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน หมูกระทะเปาต้องบอกเลยค่ะหมูกระทะตั้งแต่ครบ1เดือนแรกเปาก็ทานได้เลยนะคะ แต่อย่างจะบอกทุกคนหมูกระทะเป็นหมูสไลด์นะคะ บางๆเปาบอกตรงนี้เลยเปาสามารถทานได้เพียงแค่2ชิ้นเท่านั้นค่ะทุกคนทานได้2ชิ้นจริงๆนะเนื้อหมูได้แค่นั้นเลย แต่ถ้าเป็นแบบกลุ่มผักอะผักด้วยความที่ผักมันแบบมวลผักมันจะบางค่ะทุกคนเราก็จะกินได้เยอะนะคะ แล้วก็จะมีส่วนที่ทานได้เยอะอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของเนื้อปลาค่ะทุกคนเนื้อปลาปลาเผาปลาย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลิศบอกเลยค่ะว่ากินได้เยอะกินได้ดีแล้วก็แต่มันก็ยังอิ่มอยู่เหมือนเดิมอะค่ะช่วงเดือนแรกๆอะที่เรากินมันก็กินได้น้อยแต่พอตอนนี้ปอบอกเลยนะคะ ปลาเผา1ตัวเปาสามารถกินได้แบบทั้งตัวเลยค่ะทุกคนตอนนี้นะคะณตอนนี้6เดือนนะแต่ช่วงก่อนนั้นเปาไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าเหมือนเราไม่ได้จำอะหรือว่าเราไม่ได้กินก็ไม่รู้แต่ปัจจุบันนี้6เดือนเปาสามารถทานปลาเผาปลานิลเผา1ตัวได้คนเดียวนะคะแบบทานเฉพาะเนื้อนะคะไม่ได้ทานขนมจีนหรือผักอะค่ะก็ได้แค่นี้แหละค่ะเพราะว่าด้วยความที่เนื้อปลาเนื้อมันเบาเนาะประมาณนี้ตอนนี้นะแต่ถ้าแบบเป็นช่วง1เดือนแรกหลังผ่าตัดก็คือกินได้น้อยมันน้อยจริงๆค่ะทุกคนน้อยมากๆมันก็จะค่อยๆกระเพาะเรามันก็จะค่อยๆขยายขึ้นไปนะโอเคเดี๋ยวตอนนี้ปอจะมาให้ทุกคนดูนะคะเพื่อเปรียบเทียบนะคะนี่คือเปาก่อนผ่าตัดนะคะทุกคนจะเป็นรูปนี้เลยเนาะอันนี้คือก่อนผ่าตัดน้ำหนัก125กิโลกรัมนะคะส่วนสูง169เซนติเมตรส่วนนี่คือปัจจุบันนะคะ นี่และนี่ก็คือปัจจุบันเช่นเดียวกันค่ะเราถ่ายตอนเดือนธันวากำลังจะสิ้นปีแล้วนะคะตอนนี้อัปเดตเนาะเพื่อนๆหลายคนบอกให้อัปเดตเนาะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะตอนนี้ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่น้ำหนักก็ลดลงแล้วผอมลงสิ่งแรกที่เปารู้สึกประทับใจรู้สึกภูมิใจมากที่เพราะเราอ้วนมานานแล้วก็คือคอ ค่ะทุกคน คือทุกคนถ้าทุกคนเห็นคลิป EP 1อะถึงแม้ว่าแบบมันจะมีเอฟเฟกต์ความเนียนหน่อยนึงทุกคนจะเห็นว่าคอเปาอะคล้ำแล้วก็ดำมากนะคะและหลายคนอะเห็นคนอ้วนคอดำแล้วจะชอบพูดว่าอีขี้ไข่ขี้ไข่ ฮัลโหลหนูดูตอนนี้ค่ะทุกคนเปาบอกเลยนะเปาผ่าตัดมาแค่ไม่ถึงเดือนค่ะทุกคนคออะเห็นไหม มันขาวขึ้นอะ มันไม่ดำอ่ะมันเป็นสิ่งหนึ่งที่แบบเห็นได้ชัดเจนมากเลยอะค่ะแล้วก็ปอไม่อยากให้ไปบูลลี่กันนะว่าแบบคนอ้วนคอดำมันเป็นเพราะขี้ไคลมันไม่ใช่ค่ะทุกคนมันดำเพราะว่ามันเหมือนเป็นสัญญาณเตือนของโรคเบาหวานนะคะทุกคนซึ่งน้ำตาลเปาก่อนไปผ่าตัดเยอะมากเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูเยอะมากทุกคนเยอะมากจริงๆจนหมอบอกว่า หนูใกล้จะเป็นเบาหวานแล้วนะไปซึ่งน้ำตาลเปาก่อนไปผ่าตัดเยอะมากเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวจะขึ้นให้ดู เยอะมากทุกคนเยอะมากจริงๆ จนหมอบอกว่าหนูใกล้จะเป็นเบาหวานแล้วนะ ไปหมอขอผลตรวจ HbA1c เพิ่มหมอต้องพูดขนาดนี้เลยจนเปาตกใจว่าเฮ้ยเราจะเป็นเบาหวานแล้วเหรอตายห่าละคือแบบตกใจมากทุกคนแต่พอเราลดน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยลดลงคอมันก็หายดำไปเลยค่ะทุกคนนี่คือสิ่งหนึ่งที่เปาภูมิใจมาก แล้วก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกอะเรื่องต่อไปคือเสื้อผ้าค่ะทุกคนเปาไปค้นเสื้อผ้าเก่าๆอะกลับมาใส่ได้อะ มันดีนะทุกคนแต่เสื้อผ้าเก่าๆมันก็เก่าแล้วอะก็ค้นกลับมาใส่ได้ไม่กี่ตัวหรอกเพราะฉะนั้นเราควรที่จะเดินหน้าซื้อใหม่ค่ะ แล้วที่สำคัญเสื้อผ้าเก่าๆของเปามีแต่แบบสวยๆทั้งนั้นเลยเป็นเสื้อแบบเสื้อผ้าสาวอวบอะคือไม่รู้จะทำยังไงเลยตอนนี้ว่าจะไลฟ์สดขายนะคะเดี๋ยวดูก่อนว่าจะยังไงอะไรตอนนี้เก็บใส่กระสอบใหญ่เบิ่มเลยนะคะ ทุกคนส่วนค่าใช้จ่ายนะคะ ของเปาผ่าตัดนอกเวลาก็เยอะอยู่เนาะเกือบแสนนะคะ รวมค่าตั๋วเครื่องบินค่าที่พักต่างๆ ที่ไปเนาะเดี๋ยวปอจะมาทำเป็นคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งละกันเนาะเกี่ยวกับเรื่องการชี้แจงค่าใช้จ่ายเพราะมันมีหลายส่วนหลายปัจจัยเพราะไม่งั้นคลิปนี้จะยาวเกินไปนะคะโอเคค่ะสำหรับมาถึงตอนนี้แล้วก็เป็นช่วงท้ายของคลิปแล้วนะคะสำหรับใครที่ตัดสินใจจะผ่าตัดอยู่นะคะเปาขอแนะนำเลยนะคะว่าให้ทักเข้าไปปรึกษาที่เพจของคุณหมอเพจนี้ค่ะถ้าปรึกษาคุณหมอเนี่ยเปาว่าคุณหมอเขาไม่ค่อยมีเวลาตอบนะคะเปาแนะนำไปที่กลุ่มนี้ดีกว่าค่ะ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มสำหรับผ่าตัดกระเพาะโดยตรงนะคะ มีทุกที่ทุกโรงพยาบาลทั่วประเทศไทยค่ะ ทุกคนสามารถเข้าไปพูดคุยแลกเปลี่ยนกันตรงนี้ได้นะคะ ส่วนสำหรับการติดต่อผ่าตัดก็ติดต่อที่เพจของคุณหมอเช่นเดิมค่ะเปาอยู่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวใครมีคำถามอะไรก็สามารถที่จะทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเปาจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากทุกคนกดติดตามช่องของเปาด้วยค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้ 1 ปีเปาจะมาอัปเดตคลิปผ่าตัดกระเพาะอีก 1 ครั้งค่ะ และเรามาดูนะคะว่า 1 ปีหลังจากผ่าตัดกระเพาะจากสาวอ้วน 125 กิโลกรัมเวลาผ่านไปเป็นเวลา 365 วัน นั่นคือ 1 ปี น้ำหนักของเปาจะลดเหลือเท่าไหร่ค่ะ เอาไว้ทุกคนฝากติดตามกันด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องของเปานะคะเผื่อเปามีคลิปใหม่ๆอะไรยังไงก็จะได้โพสต์ลงทุกคนจะได้เห็นก่อนใครเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่เข้ามารับชมสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย